สวัสดีค่ะ ใครที่จะมากราบนมัสการพระราชมงคลวิรสารหรือหลวงพ่อชอุ้มนะคะ ขับรถมาทางด้านหน้าหรือด้านหลังวัดได้เลยนะคะ แล้วก็มาจอดบริเวณหลังโบสถ์ด้านนี้ค่ะ หลังโบสถ์ด้านนี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าวิหารนะคะ ถ้ามีอะไรก็เข้ามาสอบถามทางด้านนี้ได้เลยนะคะ จะเป็น ถ้าจะมากราบนะคะ ช่วงเช้าช่วงก่อนฉันเพลนะคะ ช่วง 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดติดฉันเพลอยู่ก็รอสักครู่หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง หลวงพ่อฉันเพลเสร็จนะคะ แล้วค่อยเข้าไปกราบพร้อมกันนะคะ หรือว่าช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นช่วงประมาณบ่าย 2ไปแล้วถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ สามารถมากราบนมัสการได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะเข้ามายังไง สามารถเดินเข้ามาสอบถามได้นะตรงนี้นะคะ กุฏิหลวงพ่อชอุ้มนะคะจะอยู่ด้านนี้นะคะ หรือว่าจะมาสอบถาม ตรงตู้นี้ได้นะคะ เหมือนกันว่าหลวงปู่อยู่ไหมหลวงพ่อตื่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ